พ้น
ฉายานักรบ รูปหล่อ แถมยังเป็นต่อ คารม
หล่อทั้งโคตรเลย
ทั้งยศศักดิ์ ก็เหมาะสม ผมไม่ ชอบคมเหงคน ผมรักชื่อ ไม่ทำชั่ว ไม่ยอมให้ตัว ตกต่ำสิ่งดีใครเตือน เดินตามทุกถ้อยคำเข้มข้น ได้เป็นนักรบ ตัวลือเคยสร้างชื่อ เข้าชน
ขอเอ่ยว่าทะ นามอนุทิน
เออ เดี๋ยวเฮ้ย ใช่เหรอ
ว่าไม่ดีมาก
อเนกลา
อ๋อ
ภ
เปลี่ยนเถอะ
ฮะ
เปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยน
ไม่เคยว่าเว น้ำเลวัด
เอ้ย
ว่าชื่ออะไรก็ไม่ถูกใจมึงว่ะ
ไอ้วาว
มึงไม่ต้องมายุ่งกับเขาหรอกนะ
วาว ทหารเสือของพระองค์ท่านชเวลอง
อ๋อที่เราเป็นหงทหารเสือ
มี ใครบ้างล่ะอ้าว
ชื่ออะไรเราอะ
มินเยิง
มินเยิง
เราเสมิงยา